คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวรัฐสภามีผู้ติดเชื้อโควิดจากทำลายที่เดินทางไประยองแล้วก็ได้มีการมาประชุมคณะอนุกรรมาธิการการพนันบ่อนคาสิโนนี่นะครับล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีการนำตัวผู้ที่ประชุมในห้องนั้นนี่นะครับก็ได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอนหลายคนติดตามผลว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อรายแรกนั้นเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะครับกับนายแพทย์สุกิจ อัถโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธีรพงศ์ครับ
ครับผมมีข้อสงสัยจากพี่น้องประชาชนมากมายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนว่าเอ๊ะรัฐสภาหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อนะครับที่มีทำลายที่มาจากระยองแล้วก็มาประชุมที่สภากลับบ้านไประยองล่าสุดเนี่ยผู้ที่ประชุมในห้องนั้นเนี่ยนะครับผมมีใครที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
เอ่อ เมื่อวานนี้ผมได้แถลงข่าวไปนะครับว่า
ครับ
เราได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะทั้งข้าราชการและก็พนักงานบริการที่มีส่วนที่จะเข้าไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะครับในห้องประชุมของคณะอนุกรรมาธิการ การพนันออนไลน์จากต่างประเทศนะครับ
ครับ
เราก็ได้ส่งไปตรวจ ที่โรงพยาบาลสองแห่งนะครับก็คือที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเราส่งไปทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสี่ คน ปรากฏว่าเราส่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ
ครับ
เมื่อวันที่ แปด ก็คือ ส่งไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล ยี่สิบสี่ คน ปรากฏว่าทั้งหมดไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็สบายใจไปนะครับคุณธีรพงศ์
อืม ครับ
อีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจำนวน ห้า คนนะครับ
ครับ
เราส่งไปที่โรงพยาบาล World Medical Hospital นะครับ
อือฮึ
จำนวน ห้า คนซึ่งผลรายงานมาเอ่อที่ผมได้แจ้งไปเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ว่า สี่ คนครับ ไม่พบผู้ติดเชื้อ
อือฮึ
แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ยังก้ำกึ่งนะครับ
ครับครับ
ที่เขาใช้คำว่า inconclusive
อือฮึ
แปลว่ายังสรุปไม่ได้นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเราก็พยายามตามผลนะครับพยายามเร่งให้ ทางโรงพยาบาลซึ่งทางโรงพยาบาลก็ต้องส่งต่อนะครับ ขั้นต่อไปของเขาก็คือต้องส่งไปที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขก็ได้รายงานผลออกมาแล้วนะครับ
อืม
ว่าหนึ่งคนที่ยังก้ำกึ่งอยู่เมื่อวานเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ ปรากฏว่าไม่พบสารพันธุกรรมนะครับรายงานว่าไม่พบสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด
ก็คือไม่ติดเชื้อโควิดนะครับยืนยัน
ใช่ครับก็ทำให้เรา
อ่า
ตอนนี้เราก็โล่งแล้วนะครับว่าสภาเรานะครับที่กรณีที่เกี่ยวพันกับเรื่องของอนุกรรมาธิการก็พอจะสรุปได้ว่าสภาของเรายังปลอดเชื้ออยู่นะครับยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า แต่ประการใดนะครับ
ครับผมแน่นอน
คุณธีรภพครับ
อ่า แน่นอนว่าเปิดปีใหม่มาสัปดาห์แรกนะครับ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมี สาม วัน หก เจ็ด แปด เนี่ยนะครับ จะยังมีมาตรการอะไรเพิ่มเติม หรือว่ายังจะมีการประชุมตามปกติหรือเปล่านะครับ อ่า ท่านคุณหมอครับ
เรื่องการประชุมนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ณตอนนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมก็คือประชุมวันพุธพฤหัสศุกร์ที่หก
ครับ
เจ็ด แปดนะครับ
ครับ
แต่เมื่อเช้าวันนี้นะครับได้มีหนังสือจากประธานคณะกรรมาธิการกิจการสภาผมเห็นหนังสือนะครับมายังท่านประธานสภานะครับ
ครับ
เอ่อโดยขอให้เลื่อนขอให้เลื่อนการประชุมออกไปก่อน
อืม
ก็โดยอาศัยเหตุผลของเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่นะครับ
ครับ
ซึ่งหนังสือเขาเพิ่งมาตอนนี้นะครับแล้วก็
อา
ยังไม่ได้ถึงกับเอ่อยังไม่ได้ถึงท่านประธานนะครับยัง
คืออัปเดตล่าสุด แต่ว่ายังยังไม่เผยแพร่เป็นทางการอะนะครับคุณหมอ
ไม่ได้มีการ ยังยังครับยังยังครับ
อา
แต่ผมทราบว่ามีหนังสือมาแล้วแล้วผมก็ได้เรียนท่านประธานแล้วนะครับแต่ว่าหนังสือยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ก็ยังยืนยันอยู่ณที่เดิมนะครับว่ายังมีการประชุมเหมือนเดิม
อืม ครับ
วันที่
หกเจ็ดแล้วก็แปด
หกเจ็ดแปดนะครับ
อา แต่รออ่าความเป็นทางการให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งอะนะครับ
หกเจ็ดแปดครับผม
คุณหมอครับ ทีนี้มาตรการในเรื่องของการ อ่า ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสภา มาตรการของสภาตอนนี้มีการเพิ่มระดับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
เรื่องของการทำความสะอาดนะครับ
ครับ
ทุกคนก็ถามผมเรื่องของ Big Cleaning <laughs> ซึ่งก็ได้เรียนปรึกษาไปยังท่านทางท่านผอ.ที่เกี่ยวกับด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้รับคำตอบมาว่าก่อนประชุมเนี่ยก็จะมีการทำความสะอาดห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมกรรมาธิการและก็ห้องต่างๆที่ที่คิดว่าน่าจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับให้เรียบร้อยก่อนการประชุมอันนั้นก็คือเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ
อืม ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของมาตรการอื่นๆเราก็ยังยืนยันมาตรการเหมือนเดิมนะครับก็คือการมีจุดคัดกรองนะครับเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของการให้ใส่หน้ากากเรื่องของการให้ล้างมือนะครับแล้วก็ยังมีการขอร้องกันเรื่องของการรักษาระยะห่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นลิฟต์โดยสารก็ดีนะครับ
อืม ครับ อืม
หรือในห้องอาหารท่านสมาชิกก็จะมีการป้องกันที่ที่รัดกุมยิ่งขึ้นแล้วห้องอาหารของของบุคคลทั่วไปครับที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีการกวดขันเรื่องการสวมใส่หน้ากากของผู้ประกอบการนะครับซึ่งได้รับการร้องเรียนมาว่า
ครับ
มีการหละหลวมไปบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติครับ
อืม
คุณธีรพงศ์
ครับๆ ๆ
ในช่วงนั้นเนี่ยเรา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 ก็กาดตกกันทั้งประเทศแหละ
อา
แต่เมื่อมีกรณีของสมุทรสาครเรื่องของระยองเข้ามาเนี่ย
ครับ
ความเข้มข้นก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตื่นตัวกันอีกครั้งหนึ่งเออ
ครับ
นะครับ อา ครับเชิญครับคุณหมอครับอือฮึ
ครับอย่างอื่นก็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 คงต้องต้องใช้มาตรการแบบเดิมครับคือผมก็ได้เรียนแล้วว่ามาตรการเดิมเราก็ได้รับการวางมาอย่างค่อนข้างจะเคร่งครัดแล้วนะครับเราได้เคยปรึกษากรมควบคุมโรคติดต่อนะครับ
ครับ
ให้ท่านมามาคือมาปรึกษาให้แนวทางในการวางมาตรการของเรานะครับแต่ที่ผ่านมาก็เราก็คุมได้นะครับเราก็คุมได้ดีครับครับ
อานะครับ ครับ ก็อุ่นใจได้ว่าตอนนี้รัฐสภาไทยนะครับปลอดเชื้อโควิด ไม่มีใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วคุณหมอครับ ทิ้งท้ายนิดนึงครับสั้นๆคุณหมอครับ
ครับ
ช่วง อ่า ปีใหม่แบบนี้ บวกกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย อยากจะฝากย้ำเตือนอะไรให้กับพี่น้องประชาชนเชิญเลยครับ
ก็เรียนพี่น้องประชาชนครับว่าอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะครับ เอ่อไม่ควรที่จะไปไหนในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงอย่างที่ทางการก็ก็ได้พูดเสมอมานะครับโดยเฉพาะที่ที่มันค่อนข้างจะอับไม่มีการถ่ายเทอากาศนะครับอย่าไปชุมนุมกันมากๆอะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อจำนวนเคสของเราก็เพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างจะน่าตกใจนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยผมก็ทราบรายงานว่าตั้งสองร้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยตอนนี้นับวันก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม ครับ
อยู่บ้านดีที่สุดครับคุณธีรพงศ์ครับ
ครับผม
ฉลองปีใหม่กับครอบครัวอยู่ที่บ้านดีที่สุดเลยครับ
ครับผม วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับผมเราพูดคุยกันกับนายแพทย์สุกิจ อัถโถปกรณ์ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็มาให้ อ่า คำชี้แจงคำชัดเจนเกี่ยวกับ อ่า ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสภาจากผลตรวจล่าสุดก็คือตอนนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อในสภานะครับ ก็เป็นศูนย์ในสภาก็ถือว่าปลอดภัยอุ่นใจได้ ขณะที่สภาก็มีการยกระดับมาตรการ เอ่อ รักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็เข้มมาตรการในเรื่องของการที่จะ อ่า คุมคนเข้ามายังอาคารรัฐสภาด้วยนี้นะครับ